สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำพูน ร่วมกับเทศบาลตำบลวังผาง คณะศรัทธาวัดบ้านดงหลวง ขอเชิญร่วมสืบสานประเพณี ทอผ้าจุลกฐิน สามัคคีมหากุศล นิทรรศการของดีตำบลวังผาง ประจำปี 2567 ในระหว่างวันที่ 8 ถึง 10 พฤศจิกายน 2567 ณ วัดบ้านดงหลวง ตำบลวังผาง อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดลำพูน โดยมีประธานอุปถัมภ์กระบวนการทอผ้าจุลกฐิน ดังนี้ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำพูน เทศบาลตำบลวังผาง ชมรมเครือข่ายงดเหล้าจังหวัดลำพูน คณะศรัทธาวัดบ้านดงหลวง ทุกหมู่บ้าน รวมไปถึงเจ้าภาพประธานตั้งต้นกฐิน อันได้แก่ คุณชาตรี คุณจุฬารัตน์ประทุม คุณพ่อนิมิตผู้สว่าง คุณบุญยง ประทุม พลอากาศเอกทศพร คุณพงพงา เนตรหาร คุณสุพล คุณแม่ขวัญพร ชุ่มสวัสดิ์ คุณบุญยวง ชุ่มสวัสดิ์ ในแพทย์คาย แพทย์หญิงสิริมาศเหลา เรืออากาศตรีธนวัฒน์เนตรหาร คุณธมนวันประทุม คุณวิภาวี ประทุม นายแพทย์ธนภูมิ เนตรหาร คุณวิไลวรรณชุ่มสวัสดิ์ คุณประเสริฐ อาจารย์นิพาพันธ์ใจอุดม อาจารย์สันติ อาจารย์สุชาดา สนอดนตรี คุณไพฑูรย์ คุณวันธนี ดอกพิกุล คุณสราวุธ คุณชิดชนก ชุ่มสวัสดิ์ คุณยุทธศิลป์ คุณเพนพร ชุ่มสวัสดิ์ คุณพันชน ชุ่มสวัสดิ์ คุณชัชวาน ชุ่มสวัสดิ์ คุณชูชัย ชุ่มสวัสดิ์ คุณณัฐนก ชุ่มสวัสดิ์ คุณเบญจนี ซางเล็ง พร้อมด้วยรองประธาน สำนักงานอัยการคดีพิเศษ ฝ่ายคดีอัยการพิเศษ 5 ประกอบด้วย นายพลทัศน์ สุราฤทธิ์ อัยการพิเศษ ฝ่ายคดีพิเศษ 5 และคณะอันได้แก่ นายธนพล ประเสริฐดี อัยการผู้เชี่ยวชาญ นายพรรษา เมฆสวรรค์ อัยการผู้เชี่ยวชาญ นายชัชชวลิต ตาจุมปา อัยการจังหวัดประจำสำนักอัยการสูงสุด ร้านฮักเกษตร บ้านต้นผึ้ง ร่วมด้วยคณะศิษยานุศิษย์สายบุญ ตามโครงการกัลยาณมิตร วัดพระธรรมกาย
เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 72 พรรษา และเพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรมสืบสานประเพณี ศิลปวัฒนธรรมของล้านนาที่ดีงาม
ประเพณีทอผ้าจุลกฐิน หรือคนล้านนาเฮาเรียกว่าผ้าตันใจ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของชุมชนวัดบ้านดงหลวง ที่ทำสืบต่อกันมาเป็นเวลาหลายปี จนเป็นประเพณีที่โดดเด่นของชุมชนคุณธรรม วัดบ้านดงหลวง ควรค่าแก่การอนุรักษ์สืบสานกันต่อไป และในการนี้ทางเทศบาลตำบลวังผาง ได้จัดแสดงซุ้มสาธิตภูมิปัญญาด้านต่างๆ รวมถึงนิทรรศการความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นอีกมากมาย กำหนดการมีดังต่อไปนี้ วันศุกร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2567 ตรงกับวันขึ้น 8 ค่ำ เดือนยี่เหนือ เวลา 6 นาฬิกา พ่ออาจารย์ทำพิธีขึ้นเท้าทั้งสี่ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่งาน และสาธุชนทั่วไป เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป คณะศรัทธาประชาชน นักเรียนนักศึกษา ตลอดจนผู้สนใจทั่วไป เชิญชม บูธ และการเรียนรู้จากฐานต่างๆ อาทิเช่น ฐานการทำสวยดอกไม้ รูปแบบต่างๆ ฐานการทำผ้าห่อคัมภีร์ ฐานการทำหมวก ว่อม ฐานการย้อมสีธรรมชาติ ฐานการทำหมอนหก ฐานการทำผ้านวม ผ้าแหลบ ฐานการทำช่อตุง การต้องลาย ตอกสาน ฐานการทำงานสาน อุ้ยสอนหลาน และฐานการทำเครื่องสักการะ ชมได้ตลอดทั้งวัน เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป พิธีเปิดงานการถ่ายทอดภูมิปัญญาด้านต่างๆ ผ่านฐานการเรียนรู้ชุมชน ของเทศบาลตำบลวังผาง โดยมีประธานในพิธี นายอเนก ทาศักดิ์ นายอำเภอเวียงหนองล่อง
วันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายน 2567 ตรงกับวันขึ้น 9 ค่ำ เดือนยี่เหนือ เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป ชมซุ้มจัดแสดงภูมิปัญญาดังนี้ ภูมิปัญญาด้านสมุนไพร อาหารเป็นยา ด้านการทอปะ ผ้ากะเหรี่ยง ด้านการทำผ้ามัดย้อมสี ด้านการทำผางประทีป ด้านการทำหม่อนปล่อง หม่อนผา ด้านอาหารจากไข่จากผำ ด้านการทำขนมปาด ทำข้าวแคบ ข้าวแต๋น การทำน้ำพริกหนุ่มไส้อั่ว ด้านการปั้นสะปะ และด้านการทำลวดลายปราสาทล้านนา เวลา 10 นาฬิกา ชมการประกวดตีกลองสะบัดใจ ของกลุ่มเยาวชน 15 ทีม ดำเนินการโดยครูดนุพล อุดดง และทีมงาน เวลา 16 นาฬิกา 30 นาที เชิญซื้อสินค้าต่างๆ ในกิจกรรมกาดมั่วขัวฮอม และชมเวทีเสวนาในหัวข้อ ต่อลมหายใจ วิถีทอผ้าตันใจ ศรัทธายิ่งใหญ่แห่งชาวพุทธล้านนา เวลา 18 นาฬิกา ชมพิธีเปิดงานสืบสานงานจุลกฐิน ชุมชนคุณธรรม วัดบ้านดงหลวง ประจำปี 2567 โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดละปูน ชมการแสดงเปิดงานชุด ความงามอดีตสู่ปัจจุบัน ตามวิถีศรัทธาชาวพุทธ ชุมชนวัดบ้านดงหลวง เวลา 19 นาฬิกา 30 นาที จัดเลี้ยงขันโตกผู้มาร่วมงาน ในงานมีการแสดงโฟล์กซองกำเมือง และการแสดงศิลปวัฒนธรรมของคนในชุมชน
วันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายน 2567 ตรงกับวันขึ้น 10 ค่ำเดือนยี่เหนือ เวลา 9 นาฬิกา ชมนิทรรศการความรู้ ภูมิปัญญาด้านต่างๆ และมีการแสดงดนตรีพื้นเมืองของนักเรียนโรงเรียนวัดบ้านดง เวลา 10 นาฬิกา พิธีแจกทาน มอบข้าวสาร ถุงยังชีพ แก่ผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยติดบ้าน กลุ่มเปราะบาง ตลอดจนผู้พิการทางสายตาในชุมชน พิธีมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียน เวลา 15 นาฬิกา 30 นาที เชิญชมขบวนแห่ต้นจุลกฐินเข้าสู่วัดบ้านดงหลวง และพิธีทางศาสนา ถวายทานผ้าจุลกฐิน หรือผ้าตันใจ เป็นเสร็จพิธี
บ่ดีลืมนะเจ้า วันที่ 8 ถึง 10 พฤศจิกายน 2567 ขอเชิญร่วมงานสืบสานประเพณี ทอผ้าจุลกฐินสามัคคีมหากุศล นิทรรศการของดีตำบลวังผาง ประจำปี 2567 ณ วัดบ้านดงหลวง ตำบลวังผาง อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดละปูน แล้วไปแอ่วกันนักๆนะเจ้า
แล้วไปแอวกันนักๆนะครับ